กินพวมฮ้อน ฟ้อนพวมเมา เอาความมักเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ Sawittha Roth by เจอมันค่ะพี่น้องจ้า มื้อนี้มากินข้าวนำกันค่ะพี่น้องจ้า นะคะ นานๆ กินทีนะคะ วันนี้กินพร่าหมูค่ะพี่น้องจ้า พร่าหมูค่ะพี่น้องนะคะ เห็นหมู่กินลาบๆ หลายพี่น้องเลยคิดอยากนะคะ ผักก็สิมีสลัดนะคะพี่น้อง สลัดบักแตง แล้วก็สะระแหน่ สะระแหน่ปลูกเองพี่น้อง อยู่ระเบียงนี่ค่ะ งามงามค่ะพี่น้องนะคะ ผลหมากรากไม้ อันนี้เป็นผลไม้ประจำบ้านนะคะ นะ ผลไม้ประจำบ้านนะ ชอบกินมากนะคะ อันนี้เป็นผลไม้ที่เก็บมาเมื่อวานค่ะพี่น้องจ๋า นะคะ ลูกพรุนป่าลูกใหญ่ๆ นะคะ ลูกใหญ่ๆ กิน ยามมื้อคืนคันหิวข้าว เฮาก็กินหมากไม้ค่ะพี่น้อง หมากไม้ป่าบ่อึดค่ะพี่น้องจ๋า โอเค เรามากินด้วยกันนะคะ เรามากินด้วยกันค่ะ สามีข้อยก็อยากกินนำเด้น่ะ มารับรอ รอเบิ่งเมียอยู่หั่นน่ะ มิสเตอร์ปีเตอร์ เพิ่น สามีข้อยก็อยากกินนำเมียพี่น้องเอ้ย เพิ่นอัน <laughs> สวัสดีครับนะ
No.
โอเค
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เพิ่นสวัสดีครับอยู่หลังไมค์พี่น้อง เอา เบิ่ง เบิ่งเพิ่นหน่อยหนึ่ง เอา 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 อันฝรั่งเขาจะย่างหมูกินกับซอส กับมันฝรั่ง แต่คนไทยเอาหมูมาย่าง หั่นก้อยเนาะ สลัดซื้อมานี่เฮาบ่ได้ใส่ตู้เย็นพี่น้อง เพราะว่ามันมีฮากนำ เฮาก็เทหดน้ำเอา ตอนนี้ 4 โมง 10 นาทีแล้วพี่น้องเอ้ย เวลา 10 โมง 10 นาทีที่ประเทศเยอรมนีนะพี่น้องเด้อ อากาศวันนี้ดีพี่น้อง แดดออก ดีสำหรับคนไทย แต่สำหรับอันสามีข่อยลาวว่าลาวฮ้อน ลาวจะปิดอันประตูหน้าต่างตลอดพี่น้อง เพราะยามเว็นว่ามันฮ้อน อายฮ้อนเข้ามาซั่น อันฮู้บ่พี่น้องใส่หยังแหน่นี่พี่น้อง อันย่างหมูแล้วเนาะ ใส่บักแตงเนาะ แล้วก็บักแอปเปิ้ลพี่น้อง แอปเปิ้ลเก็บมาพี่น้อง เพราะแอปเปิ้ลมันจะออกรสชาติเปรี้ยวหน่อยนึงพี่น้อง เอามาบักแอปเปิ้ลมาอันยำๆๆใส่พี่น้อง แทนบักนาวพี่น้อง โอเค กูจะ แม่ใหญ่มาบอกเมียว่าข้อยสิลงไปข้างล่างเด้อ ครับพี่น้อง อันตำบักหุ่งคือกันเด้ ตำบักหุ่งก็บ่ได้ใส่บักนาวพี่น้อง คุมื้อนี้บ่ได้ใส่บักนาว ตำกินอยู่จ้า ของบน ของโดนๆตำ หน่วยหนึ่งกินได้แบบสามสี่เทื่อพี่น้อง ว่าใหม่คือใหม่เนาะ ว่าอาทิตย์ก่อนเนาะ ก็ตำบักหุ่ง ใส่บักแอปเปิ้ลนี่แหละพี่น้อง ใส่แอปเปิ้ลน่ะพี่น้อง แอปเปิ้ลแทนบักนาว แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย มันแล้วปิดม่าน แล้วว่าอันความร้อนมันเข้ามาแล้วว่า แซ่บๆพี่น้อง แซ่บนำกัน กินนำกันพี่น้อง อันนี้หมากไม้ป่า อันนี้หมากไม้ซื้อพี่น้อง ผลไม้ที่ขาดบ่ได้อยู่บ้านนี่ก็คือมะเขือเทศพี่น้อง หน่วยใหญ่อีหลีเด้อ อยู่ในห้างเขาเจ้าก็มีขายพี่น้อง ขาย หน่วยกว่านี้ 2 ยูโรกว่า 2 ยูโรเกือบ 3 ยูโรพี่น้อง บางอันก็ 3 ยูโรกว่า คือจั่งหมากแบล็คเบอร์รี่น่ะ เต็มอาญะอยู่หลังบ้านพี่น้อง ที่เป็นแผงหมดยาวๆ น่ะ อยู่ในห้างเขาก็ขาย เขาเก็บมาขายกันแพ็คน้อยๆ หนึ่ง มีอยู่อัน 10 กว่าพวงหน่อยมันแหละพี่น้อง แพงอยู่ อันหมากแอปเปิลนี่พี่น้อง ลองเบิ่งเด้อ ผู้ใดอยู่แถบยุโรปเฮาก็ได้ คันบักนาวมันแพงก็ลองมาใช้แอปเปิลดูนะ แอปเปิลป่าเฮานี่แหละ อยู่นำท่งนำท่า อยู่นำข้างทาง บ่อึดบ่อยากดอก เดี๋ยวไปทางใดก็ย่อยยำยางอยู่นะพี่น้องเนาะ จักหน่อยก็บ่อึดบักพริกกินพี่น้องเอ้ย เพราะว่าบักพริกเป็นหน่วยหรอก เอาบักพริกไปปลูกอยู่แคมปิ้งพี่น้อง งามอีหลีเด้อ สะระแหน่ข่อย หนานใหญ่หนึ่ง ปลูกอยู่นี่ล่ะ ปลูกอยู่ระเบียงก็มีต้นไม้ ดอกไม้ กับใบกะเพราสองต้นพี่น้อง กะเพราสองต้น อีกสองแปลง เพราะมันสองแปลงงาม จะใส่หอมป้อมกำลังอันนั้นอยู่ แซ่บมาก มาเด้อ มากินกัน ก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆ ทุกคนนะคะ ก็สิอิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย คนเฮามันก็กินได้ส่ำอิ่มนะพี่น้องเนาะ ซ่อนบ่ อิ่มแล้วพี่น้อง ก็ขอให้เพื่อนๆ ทุกคนมีความสุขนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะคะ ขอบคุณจริงๆ นะคะ โอ้ย แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย โดนๆ กินเทื่อเนาะ ขอบคุณมากๆ นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันค่ะ Tschüss.